ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ วันนี้เป็นการสืบพยานโจทก์เป็นวันสุดท้ายนะคะพรุ่งนี้จำเลยที่หนึ่งจะขึ้น หน้าบัลลังก์แล้วก็เบิกความ ความจริงที่เขา ได้บอกกับหลายๆคนไว้ว่าอยากจะนำมา สู่ การพิจารณาให้โลกได้รู้ว่าเขาทำหรือไม่ได้ทำอะไรอย่างไรความจริงในส่วนของชัยพลที่เราจะได้รับฟังกันในวันพรุ่งนี้เราคงพอจะได้รู้อะไรบางอย่างแต่สำหรับวันนี้ดิฉันขอพูดถึง พยานโจทก์ปากสุดท้ายนะคะซึ่งมีตำแหน่งในส่วนของกองพิสูจน์หลักฐานเป็นตำแหน่งสูงแล้วก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของพิสูจน์หลักฐานจริงๆค่ะเดี๋ยวไปดู ภาพกันก่อน ค่ะนี่เป็นโพสต์ของท่านพลตำรวจตรีวาทีนะคะพยานปากสุดท้ายพยานโจทก์ปากสุดท้ายในคดีน้องชมพู่นะคะเดี๋ยวดิฉันต้องขออนุญาตอ่านที่ท่านโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของท่านนะคะ ได้เขียนไว้ว่า พี่เข้าใจใช่ไหมพยานปากสุดท้ายนะพี่เป็นการขึ้นศาลที่เครียดที่สุดไอ้ประโยคนี้แหละแล้วก็เป็น อีโมติคอนเป็นรูปหัวเราะสามตัวนะคะคือน่าจะหมายความว่าอย่าทำเรือล่มนะพี่ ใกล้จะถึงฝั่งและเขาทำกันมาดีๆตบท้ายด้วยสู้โวย แล้วก็ภาพประกอบก็คือเป็นศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะอันนี้เป็นท่านวาทีได้โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะทีนี้ดิฉันเองเนี่ยไม่ทราบหรอกว่า ท่านจะขึ้นมาแล้วสืบใน ในรายละเอียดของการสืบจะเป็นยังไงบ้างแต่ดูจากฟังก์ชันของท่านเนี่ยนะคะแล้วก็ดูจาก การศึกษาทั้งหมดของท่าน ท่านเป็นนักเทคนิคการแพทย์นะคะโดยพื้นจบจากม.รังสิตจากนั้นก็ไปเรียนต่อทางนิติวิทยาศาสตร์เอ่อน่าจะที่ มหิดล หรือยังไงนี่นะคะแล้วก็ไปเรียนกฎหมายที่จุฬาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อจึงทำให้ท่านมีทั้งความรู้ในแง่ของพยาธิสภาพในเรื่องของเลือดการตรวจเอ่อ นักเทคนิคการแพทย์เนี่ยเราเรียกว่าพวกห้องแลบก็คือตรวจเลือดตรวจ สารคัดหลั่งตรวจทุกอย่างในในในร่างกายซึ่ง ก็จะมีสาขาแยกย่อยไปอีกนะคะแต่ว่าจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเลือดโครโมโซมเรื่องของพยาธิสภาพของโรคการตรวจหาสารนู่นสารนี่ในร่างกายก็จะเป็นเรื่องของนักเทคนิคการแพทย์นะคะจากนั้นเนี่ยพอไปเรียนในส่วนเพิ่มเติมของนิติวิทยาศาสตร์ก็จะเน้นว่าเอาการตรวจทางเคมีอะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยในเรื่องคดียังไงการเรียนกฎหมายก็จะช่วยให้ สามารถจะนำสิ่งที่ตรวจผลการตรวจทั้งหมดการแปลผลเนี่ยขึ้นไปใช้ในการพิจารณาคดีได้อย่างไร ในการถามในการตอบในการเตรียม ตอบคำถามอะไรทั้งหลายแหล่นี้นะคะดังนั้นดิฉันเลยมองว่า ท่านวาทีน่าจะเป็นเหมือนตะปูเจ็ดป่าช้าตอกฝาโลงเพราะว่าในส่วนของ ตะปูเนี่ยคนที่เป็นตะปูเนี่ยนะคะมีการพูดกันว่าที่จริงท่านต้องขึ้นก่อนหน้านี้นะเพราะว่าแต่ท่านเนี่ยไปญี่ปุ่นคงจะไปดูเรื่องโครโมเอ่อโครโมโซมเรื่องซินโครตรอนมาโดยเฉพาะเพื่อที่จะมาดิฉันไม่คิดว่าจะมีการส่งท่านไปไปเฉพาะเพื่อไปดูซินโครตรอนเพื่อสำหรับกรณีนี้ดิฉันคิดว่ามันมันเวอร์วังไปนิดนึงแต่ท่านไปญี่ปุ่นมาก่อนจริงๆก็น่าจะเป็นในเรื่องการดูงานในเรื่องงานนี่แหละค่ะแต่ไม่ได้ว่าไปเฉพาะเพื่อที่จะเอาไปมาเอาคดีนี้อย่าทำการพูดอย่างนั้นจะทำให้คดีนี้ดูเหมือนกับว่าเอาอีกแล้วนะฝั่งตำรวจนี่ทุ่มเทขนาดต้องส่งคนไปดูงานโดยเฉพาะเพื่อที่จะมาตอบคำถามคดีนี้หรือดิฉันไม่คิดว่าอย่างนั้นค่ะเป็นโปรแกรมดูงานทั่วๆไป อยู่แล้วของ ทางทางพอถอของเขาคิดฉันคิดอย่างนี้มากกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ดิฉันมองว่าจริงๆท่านควรต้องขึ้นตรงนี้เพื่อที่เป็นตะปูตอกฝาโลงเพราะมีคำถามหลายอย่างในส่วนนิติวิทยาศาสตร์ที่ทางฝ่ายจำเลยเนี่ยต้องการต้องการจะทำลายน้ำหนักตั้งแต่เบื้องต้นในการสืบของโจทก์ก็คือว่าอย่างเช่นว่า เอ่อ หลักฐานที่ได้มาได้มายังไงได้มาถูกต้องไหม หัวหน้าพอถอจะต้องตอบตรงนี้ได้และเคลียร์ชัดเจนทำไมอันนี้ไม่มีล่ะหรืออย่างเช่นว่าที่เขาพูดกันมาสองสามวันก็คือว่า ในเมื่อคุณไม่มีอัตลักษณ์ของลูกความผม เอ่อในในที่เกิดเหตุในอย่างนี้คุณเอาอะไรมาเชื่อมโยงว่าลูกความผมเป็นผู้กระทำผิดตรงนั้นคุณใช้อะไรคนอื่นที่เป็น ลักษณะที่เป็นนักวิชาการจริงๆคือเขาทำการตรวจตรงนั้นจริงเขาอาจจะตอบไม่ได้ค่ะจะต้องเป็นคนระดับบริหารถึงจะตอบได้ว่าเพราะอะไรถึงเอาตรงนี้มาแล้วแล้วดูการเรียน เขาเรียกว่าเอ่อ ดูดิโพลมของท่านวาทีนี่นะคะเทคนิคการแพทย์ นิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ นิติศาสตร์ทั้งหมดนี้เป็นสามอย่างที่ทำให้ท่านวาทีจะมีเบสของนักวิทย์ การตรวจทั้งหมดสองคือเบสของการใช้การตรวจนั้นมาคลี่คลายคดีสามคือการนำผลการตรวจที่จะเอาไปคลี่คลายคดีนำเข้าสู่สำนวนคือนิติศาสตร์ เพราะฉะนั้นท่านจะมีสามตรงนี้ครบถ้วน จึงต้องมาเป็นตัวตอกฝาโลงเพื่อจะตอบว่าทำไม ผลการตรวจอันนี้ถึงทำให้เล็งเห็นได้ว่า คนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีได้อย่างไรคำตอบที่สองสามวันมานี้เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นโชคเป็น อุทัยเป็นนงเป็นนบมาตั้งคำถามกันทำไมทำไมทำไมเห็นไหมไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีอะไรไม่มีริ้วรอยที่ผิวหนังเลยมันเกิดอะไรขึ้น ท่านวาทีจะเป็นคนตอบคำถามนี้ทั้งหมดนั่นก็คือเป็นการเป็นคนที่มาอุดรูรั่ว ของ ตัวนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดให้จบคำถามที่ตรงนี้ ท่านจะบอกได้ว่าทำไมถึงหารอยนิ้วมือบน ศพไม่เจออย่างที่ดิฉันเคยพูดไปหลายครั้ง ต้องมีการสรุปจะต้องถ้ามีคนถามว่า ถ้าลูกความผมเป็นคนพาไปต้องมีรอยนิ้วมือสิทำไมถึงไม่มีท่านวาทีจะตอบได้ไม่มีแต่ทำไมเชื่อว่าคนคนนี้ทำผมสองอันนี้หมายถึงอะไรได้บ้างท่านวาทีจะตอบได้ดิฉันมองอย่างนี้นะคะว่าท่านเป็น ต้องกราบประทานอภัย อย่าฟ้องดิฉันนะคะฉันมองว่าท่านเป็นตะปูเจ็ดป่าช้าที่จะตอกฝาโลง ไม่ให้ ไอ้พวกผีเปรตผีหามันหลุดออกมาอาละวาดได้อีก มันจะปิดทาง เอ่อทำลายที่คิดจะทำลายความน่าเชื่อถือของนิติวิทยาศาสตร์ การตรวจผลการตรวจการแปลผลแม้กระทั่งการได้มาของหลักฐานเพราะท่านเป็นหัวหน้าท่านต้องยืนยันการได้มาของหลักฐานได้ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายมันชอบด้วยกฎหมายแล้วจากความที่ท่านก็เรียนนิติมาด้วยตรงนี้ตรงนี้ก็จะช่วยให้อธิบายได้ว่ามันชอบด้วยกฎหมายเพราะอะไรมีอะไรยืนยันนะคะไอ้ตัวที่พยายามจะบอกว่าของที่เอามาตรวจชอบด้วยกฎหมายไหมตกไปท่านวาทีตกสแลมนะคะแล้วก็ทำไมอันนี้ไม่มี รอยนิ้วมือไม่มีอะไรอย่างนี้จะมาอ้างลูกความผมได้ยังไง ตกไปอธิบายได้ค่ะ ไม่ว่าจะอะไรยังไงดิฉันมองว่าท่านวาทีเนี่ยเป็นตัวปิดเกม ตอกฝาโลงแล้วสามารถตอบได้ทุกคำถามที่ฝั่งเขาต้องการดูได้จากความจริงๆคิดว่าจะครึ่งวันดูได้จากว่าทางฝ่าย จำเลยก็พยายามที่จะซักค้านเครียด นั่นคือ ประเด็นวันนี้ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกับเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายชี้แนวทางว่าคดีนี้จะอยู่หรือจะไป อยู่ที่ท่านวาทีบอกอย่างที่บอกในนี้ว่า อย่าให้ร่ม แล้วดิฉันคาดว่า เออ ไม่น่าไม่มีทางที่จะร่มค่ะ ดูความมั่นใจในการโพสต์นะคะดูดิโพรมทั้งสามอันที่ได้มามันสอดคล้องรับกันได้หมด คือ ถ้าไม่มี นิติศาสตร์มาด้วยเนี่ยดิฉันยังอาจจะยังห่วง นักวิทย์หลายคนเราไม่เคี่ยวในเรื่องกฎหมาย แต่ถ้าเป็นนักวิทย์ที่เคี่ยวกฎหมายด้วยเนี่ย ไม่พลาดค่ะจะตอบได้ชัดเจนจะแจ้งอยากรู้อะไรถามมา อยากรู้อะไรถามมาตอบได้หมด ต้องถามว่าตกลงเป็นท่านวาทีหรือเป็นอับดุลวะถามได้ตอบได้ <laughs> ดิฉันนึกถึงเพลงนี้ ไอ้ที่บาทเดียวดูเพลิน บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกิดเมียงูลูบได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แย่รู้ ท่านบางทีบอกอย่าอย่ามาแย่รู้ผม ทำเฉยๆทำได้แต่อย่าแย่ นี่แหละค่ะวันนี้ก็จะเป็นวันเคร่งเครียดวันสุดท้ายของทางโจทก์นะคะ หลังจากนั้นดิฉันว่าความเคร่งเครียดความตึงเครียดอะไรทั้งหมดจะ ถูกตีกลับไปอยู่ฝั่งจำเลยเราดูได้จากวันนี้เอ่อคืนนี้เขาน่าจะซ้อมกันเข้มข้นมากเพราะว่ามีการคือไม่ได้ไปนั่งกินข้าวมีการไปสั่งข้าวกล่องแล้วก็พวกทนงทนายก็กินข้าวกล่องกันนะคะมีคนที่ไปนั่งกินข้าวก็คือมีตาปานกับเอ่อไอ้พวยไอ้พวยกินเสร็จแล้วก็รีบเดินกลับดูหน้าตาเคร่งเครียดมากอีกทงอีกเถิกก็ไม่ได้เห็นมากินข้าวด้วยนะคะ ดูแล้วคืนนี้ทีมจำเลยจะต้อง ซ้อมเข้มมาก ดิฉันว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ของทีมจำเลยอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่น่ากลัว แต่เป็น อารมณ์ของจำเลยที่น่ากลัวว่าจำเลยจะเก็บ ทรงอยู่ไหมเก็บทรงไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่ <laughs> ถ้าเก็บทรงไม่อยู่แล้วก็ฉันบอกได้คำเดียวค่ะ ชิบหาย